นี่คือโรงเรียนสองเมืองลือเรื่องวิชาการ เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนศึกษานารีวิทยา โดยเฉพาะการเรียนการสอนที่เน้นให้น้องๆได้สัมผัสจริง ทดลองจริง เหมือนในห้องเรียนวิทยาศาสตร์นี่ยังไงล่ะครับ อาฮ่าฮ่าวิชาการดีต้องควบคู่ไปกับการมีสุขภาพดีทั้งกายใจ ดูอย่างน้องๆทีมฟุตบอลนี่สิครับ ด้วยการฝึกซ้อมอย่างหนักทำให้คว้าถ้วยรางวัลจากการแข่งขัน และมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับผม